อ่าลงปับมาปับนะครับเนาะมาพอกับรถอ่า เสี่ยจวนอีกแล้ว มาแบบใดครับ
ตัวเดียวกันอีกตัวนี้
มาแบบใดครับ ผมเสี่ยจวนเอารถเบนซ์คันโก้คันงามมา อ่านะครับเนาะทะเบียนเก้าหนึ่งสองหนึ่ง อ่าสวัสดีครับเสี่ย
ครับครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
มาเฮีย้มันมันมันหัวซักหัวขวบมันดู
โอ้ หัวสักหัวขวม
เออ
อืม
เออมัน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 เป็นหกเอียง
อ่ะ
หนึ่งหกสองเออ
สองหกหนึ่ง
มันมันกลับกันผมผม
เออ
อ้าวทะเบียนรถอีกแล้ว
เออขี่ไปแต่งงานหรอวะ
โอ
โอ้ขี่ไป้อะไรครูแขนหลานอย่างเงี้ย
เออเสียวาอยู่
อืม
ขี่เบนซ์เนาะ
อืม
โอ้
มันมากลับหัวซักหัวขวบไป
ครับผม อืมสำหรับแนวทางวันนี้เสี่ยฟัดดีไปครับ
มันเลวเห็นว่าบอกนี่ละ
โอ
เราฝันมื้อขึ้นนี่แหละเขาจะเรียง
โอ้
ฟันแล้วเอาหาหมองอยู่หมองเศร้าหมองนั่งดีๆ
อะไร
หาหมองนั่งนี่กว่าเนาะ
เสี่ย จะได้ตั้งกล้อง
เออคือไปนั่งคุณใช่ไหม
ครับผม
เออเดี๋ยวคือไปนั่งคุณยังยิน
เลยเอามาพอกันพอดีเนาะครับเนาะ
เออ
อ่า ที่นี่เนี่ยเสี่ยขี่รถเบนซ์ไปผูกแขนหลาน
มันมันจับเออเนี่ยเนาะ
อื
ท่านเลย
ม ครับผม
มันเออมันมันมัน มันเป็นหก เออสองหกหนึ่งเนาะ
อืม ครับผม
เดี๋ยวนี้หาอะไรแก้ได้คิดไปเลย
โอ้ทะเบียนรถกะโอ้บัดได้แท้เนาะเสียเนาะ
อืม
อืม นี่ตามนั้นนะครับเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมา
นี่ก็ถืออยู่ดิ
มีคน เอฟ ซี ถือน้ำอยู่เนาะเสียเนาะ
เนี่ย ถือคนเอกสามตัวคนนี้
ห้วย
เฮ้ยเอาอีแมนวัดไอ้วะ
โอ้เอาครับไปตามดังกระชั้นชิดอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะครับเนาะ เอาครับผม
สอง
โอ้ก็สามตัวตัวไหนเสีย
โอ้
เออเขาจะพูดกตีหนึ่งหกสามทุกคน
เดี๋ยวขอขอไม่ไม่ต้องเสีย
ส่องส่องใหญ่เลยแล้วล่องล่อง
สองใหญ่กว่าหมูได้ใส่
ไส้
เอาว่างกันอีกก็ได้
เออว่างกันค่ะ
ส่องใหญ่ไส้ใหญ่เพิ่น
ใช่ใหญ่
เออ
ต้อง
นี่คนตีแม่นแม่นว่าเมื่อผมคือว่า
อ่าพิ
ผมไปผูกเขียนร้านเนาะมาให้เฮงเนาะ
ครับผม
ถูกหกแสนเขาจะว่า
โอ้
มีหกล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งบนทั้งล่างเขาจะ
โอ
เขาจะอะไร
้แมนแมนถูกหกื
อ
เออเขาจะ
ม
แสนหกแสน
ว่าเด็กน้อยมันก็สู้นิ้วสองนิ้วเขาจะตี เนี่ยก็
เออ
สองหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกสองก็จะตี
เล็กน้อยน้ำหนึ่ง
แม่ได้แล้วน้ำนี่เราสู้บอกเขาเขาผูกเขาผูกแขนในร้านหกแสนเนาะ
ครับผม
เนี่ยคุณพิชยาภาเนี่ย
โอ้
แล้วก็เออคุณนี่อีกคุณรัตดาบ่เนี่ยคือภาษาอังกฤษเนี่ย
โอ้มีแต่ภาษาอังกฤษ
เออหกหนึ่งสามสามหกหนึ่งเขาจะตีเขาจะกระถือยุคกลับไปครับมา
เดี๋ยว ครับผมโอ้มีโศกน้ำเสีย
เออเขาจะคือตีแมนพวก เอฟ ซี ผมเนี่ย
อืม
ไอ้ผู้แขนล้านหกแสนเขาจะว่ามีหกทั้งบนทั้งล่าง
<laughs> อืม
แล้วก็เล็กมาเป็นหนึ่งมาสั่น
สั่นแล้วเพิ่นเขาเจ้าจับใจความเนาะเสียเนาะ
เออเขาจะจับได้เนาะเขาจะขึ้นแม่นพูด
อืม
ผมกับว่าได้ดอกผม ได้หน่อยนึงแต่จะเลขวิ่งอายคน
อืม
เพราะว่า ผมว่าเลขมันมันเพราะว่ามันใจว่ามีสองกันบ่ผมมั่นใจได้ว่ามีสองเรื่องสินะ
ครับผม
มั่นใจที่สุดว่ามีสองกันเลยบ่อยผูกแขนล้านแล้วก็ มันก็สู้นิ้วสองนิ้วมันบ่ผมบอก เอฟ ซี ผมมันวิ่งสองเดี๋ยวมันก็ได้เยอะตัววิ่งผมก็ได้เยอะตัววิ่งแล้วผมวิ่งล่างหลายก็บนนะครับ
โอ้ครับผม
ก็ถืออยู่ประมาณสองแสนนี่แหละแต่มันขาดทุนสองแสนกว่า
อืม
เดี๋ยวว่าเบาละตัวมันขาดทุนเนาะ
อืม อืมไอสาวเนาะเสีย
ถ้ามันออกล่างเขาจะหลายอยู่ สองกับสาม จังสินะ
อืม
บัดนี้สิมาบอกความฝันแล้วเด้อ เอฟ ซี เด้อบาดเนี่ย
ไอ้ว่าสวัสดีพี่น้อง
โอ้
เอฟ ซี อยู่เสีย
อ่าอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เรื่อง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 ท่านเบา
เออ
แม่คนมักเบาเนาะ
เออ สวัสดีทั่ว
บัดนี้
ทั่วโลกนะครับเด้อ
ผมมาฝันว่าไปครับห้องหวนนี่แหละไปครับน้องสาวนี่แหละ
โอ้ไปกับแม่ครู่เนาะครับเนาะ
ฝันไหมบ่ค่ะเสีย
เออไปฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่สำลี
เมื่อคืนนี่
เออเรื่องเอามาบอก
โอ้
อืม
แล้วก็ ฝันว่าไปสกลไปทำบุญคือเกียบกับมหาเฮงกับไปคนละขั้นคือกัน
ครับผม
ไปน้องผม คือไปวัดดอยธรรมเจดีย์นี่แหละอยู่สกลโคกศรีสุพรรณเข้าฝันนะ
อืมโอ้ย
วัดเพื่อนงามงามไปไหว้เพื่อนนะนะพักกันไปไหว้
อืม
ปฏิตอนกลับขึ้นมา เอ่อผมเลยอยากกิน ผลไม้หวานๆจังสินะเห็นเขาขายขายคนทางวัดโม่
โอ้บักโม่
แตงโม
เออเขาขายแบบโม่นะแถวนั้นเนาะ
ครับผม
หรือว่าลงไปซื้อกันเด้อหันดอก
อืม
ลงไปซื้อจักบืนกันเด้อเขาเลยถามเขาจะว่ามันสดบ่ล่ะบักโม่อันดอกซื้อเออคือกองกันหลายเนี่ย เว้ยผมอยู่ทางหลังผมมีหอดเขี้ยว่าซั่นมีหอด
เออ
ไปเด็ดเอาด้วยแล้วก็ได้ไปซี่เอาว่าซั่นมันบอกกันซี่
โอ้ต้นมัน
จักสดบ่สดมีฮอดเคีย
เออ แม่น
อืม
แล้วเลยบอกผมมาลงไปเอาอยู่กันเลยเด้อครับว่าซั่น
ครับผม
วันนี้ผมไปเรียกบักโม่ให้อยู่หันไปเห็นตัวเลขนี่ล่ะได้เอาได้น่าสิเบานี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เอาอีกแล้วพี่น้อง
ค่ะ
เป็นโตโคโลมาอีกแล้วบาทเนี่ย
เออ ชุดนี้ชุดพิเศษเลย
เออ
จัดให้
เออ
สามตัวตรงเลย
โอ
เออ้
สามตัวตรง
เอาฟังไว้พี่น้อง
เออ คนที่มีทุนน้อยจับสามตัวตรงกับผมเลยวันนี้
อ่า
ให้พิเศษเลยได้แน่นอนเลย
ครับผม
ผมเห็นคักคักครับผมเห็นคักอีหลี
โอ้แดงใจไว
ครับอยู่บักโม่แล้วมันเรียกเอาหน่วยใดเอาหน่วยนี่คือมีตัวเลขกันนะผมบางที
โอ
อื้ ม
เอามาให้เบื้องแน่ตัวคือมีตัวเลขนะโม่เขียวๆไล่ๆนะครับขาวๆนั่นอืม
จะไป ไปกินข้าเครือเลยมันบ่เสียกิน
แม่เนี่ยไอ้ที่กินข้าวเคี้ยเลยสดหลาย สดจากไร่ใหม่จากฟาร์มเลยจังสินะครับ
<laughs> เออ
ผมไปเห็นอ่ะ มันมีเอ่อมันมีเก้ากับศูนย์แต่อยู่ตัวกลางมันบังอยู่
เออ
แต่เก้ากับศูนย์นี่สุดยอดเลยครับงามหลาย
เก้ามาก่อน
เออเก้ากับศูนย์แต่มันตัวกลางเขาสิว่าให้ฟังบางนี่
ครับผม
อืม
เว้นระยะไว้ตรงกลางนะครับเด้อพี่น้อง
เว้นไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะผมจะตีให้
อ่า
เออเห็นแล้วถูกต้องแล้วครับเออ
เออ
เราเห็นครั้งอีหลีเดี๋ยวตัวเก้ากับศูนย์นี่ชัดเจนมากเลย
โอ้แดงใจไว
เออแล้วตัวยุคกลางมันมันเป็นคือ เลขหนึ่งกับเลขเจ็ด
โอ
อืม
ผมเบิ่งนะมันไม่เป็นเขียนลงมาผม
้
จังสินะครับ
โอ
เดี๋ยวผมเป็นว่าชัดปัดมูจะเขาตีให้เลย
้
เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ครับไม่มีภาพครับมัน
โอ้
เห็นคักหลายอย่างว่า
อืม อ่าเติมช่องว่างระหว่าง
แต่เขาบัดนี้เอาอุ้มด้วยแล้วเราให้เขาพายกินพร้อม
เออ
ได้กินพร้อมแม้นะว่ามันจะได้กันนะ
แดงบ่เสียอัน
แดงครับ
พาวออกมานะ
อืม ว่าเป็นสีขาวได้แดงจึงคือ
<laughs> เออ
นั่นล่ะเดี๋ยวผมมา
อืม
แต่ว่าเมื่อที่มั่นใจได้ละเก้ากับศูนย์ใครจะวิ่งให้วิ่งศูนย์เลย
อืม
โอ้
สายเรียน
เออ
สายจวด
ดูยักษ์พร้อมกันเมื่อนี้บัดคู่คนเลยครับทั่วโลกเลยครับเขามาบอก
ครับผม เออ
ฝันล่าสุด
บ่มีวีพี่เนาะเสียเนาะ
บ่มีบ่มีครับเปิดเผยครับ
เปิดเผย
เออ
อืมชัดเจนนะครับเนาะ
เออหรือผมจะให้เท่านี้ละวันเนี่ย
อ่ะ
อืมโคโล
เท่านี้ครับ
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์มั่นใจเลยครับตัวละซื้อไว้ร้อยคุณร้อยก็ได้ครับผม
อืม ตัวเก้าตัวนี้เสีย
จากไหนมันฝันยังสั่นนอมันก็ตัวใดแล้วนอ้
โอ ใช่ไหม
อืม
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
เออ
ศูนย์
เออมันเป็นลักษณะมันเป็นล่างๆเลขเกียรกับเลขหนึ่งเนี่ยผมเบิ่ง
อืม
อืม
อ่าเพื่อเพื่อ
แต่ว่า
แม่งจิจอซ้ำตัวกลางกันเนาะ
เออ
แม่งจอ
ไม่ได้เป็นขาดเออไม่ได้เป็นขาดบ่
อืมแต่ว่าตัวหน้าตัวหลังคือชัดเจนเลย
ชัดแจ๋วเลยป่ะเสียโอ
ชัดแจ๋วแล้วครับ
เออ้
เก้ากับศูนย์มีแน่นอนนะครับ
มาแน่นอน
นะครับ
อืม
อืม
คือนี่คือจะเป็นเลขบนเลยเนาะสี่ร่องเบื้องไว้
สามตัวป่านนี้เนาะเสียเนาะ
เออลอยคุณลอยไว้มันก็ได้หรอกเนาะ
อืม
ผู้บ่เคยถือก็จะถือว่านี่แหละ
อืม
ผู้ใดก็ หาผมอยู่จะสิถามก่อนผมก็ว่าได้ให้ผู้ใดจักคนเลย
ครับผม
เพราะว่าผมจะไม่ให้เท่เดียวเลยจะสิจบเลยนะครับ
อืม
โอ้เรื่องคำเตือนตัวของผมมีคำเตือนนั่นเดียว
ครับเตือนบ่ครับ
โอ้คำเตือนด้วย
เออมีคำเตือนเลย
เตือน
อ่าเตือนหน่อยค่ะเสีย
เออ
เออคำเตือนพวกเฮ็ดงานอ่าโรงงานนะครับเดี๋ยวเปล่าเบิงเพิ่นโทรมาหาผมแหม
ครับ เออ
เจ้เพิ่นโทรมาหาผมว่าไอ้เฮียจวนบอกเพิ่นเนี่ย เขาจะเรามาเปิดว่าได้เฮียนเรียกว่าได้งานมาสั่ง อันนั้นมีคำเตือนมาจังสินะครับ
<laughs> เออให้ดูเป็นเวลา
เอ้ยดูไปว่าพักหรือเลิกงานถึงดูผมจังสินะครับ
อืม ครับผม
เพราะว่ามัน มันเด็กปั๊บเบิ้งเลยจังสินะเขาจะไม่ได้งานจังสินะครับ
เออ แล้วเสียงานเพิ่นได้ซ้ำ
แล้วเขาจะโทรมาต่อว่าผมจังสินะครับ
<laughs>
เออแล้วเจ๊ผมบอกให้เลยนะครับที่โทรมาหาผมล่ะ
เออเออ
ไอ้ลูกน้องน่ะ
เออ
ทำงานน่ะจะทีมงานเจ้าของครับ
อ่า
ต้องต้องรักงานตัวเอง
เออ
เออ
เพราะว่าของผมมันบ่เท่าไหร่มันบ่ล่ะ เอางานเจ้าของไว้ดีที่สุดนะครับ
อืม
เอออย่าเบาเบิ้งผม ให้เบิ้งตอนเลิกงาน
โ
<laughs> ครับ
จังสินะครับ
อ้
ผม
เออพี่เวลาว่างจังเบิ้งจังสินะครับ
เวลา
ค่อยๆดู
เออ
เออค่อยๆดูไปว่าเด็กปื้อเบิ้งเลยสิเขาจะว่าได้งานเลยเนี่ย
อืม อ่า อ่าเสียงานเจ้
โรงงานเขาเจ้า เออเขารุ่นหลายโรงงานเขาจะโทรมาหา
เออแต่แกเพิ่นก็
เออเฮียจนบอก
คำเตือน
ลูกน้องเออครับมีครับเปลี่ยนพ่อ
เออ
เออเขาจะว่าอย่าให้ลูกน้องเบิ้งดูหลายจังเลย บัดนี้ผมแนะนำเจคืออยุธยาเพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นเฮ็ด เขาจะเอาเฮ็ดคลิปผมเขาจะเอาใส่ไม้เลยติดไว้เลย
ครับผม
ให้ลูกน้องฟังจังซี่นะครับ
อืม
เออโรงงานนั้นก็จะเฮ็ดก็เฮ็ดไปจังซี่นะครับเพราะฉะนั้น
เออ
บ่ง่วงเบิ่งแต่โทรศัพท์เจ้าของต้องเฮ็ดงานนำนะครับ
เออ
เออ
อืม
เออ
นี่ล่ะ
โอ้
เมื่อนั้น เมื่อนั้นไปขอนแก่นไปเอาทะเบียนรถกับผมหวนนี่
ค่ะเป็นไงนะคะเสีย
เออ
ตอนนี้ผมนุ่งกางเกงขาสั้นนุ่ง
เอาสุฟังเนาะ
เสียขาดไปเนาะครับ
โอ้สุดรอเลยบ่เสีย
บอนุ่งสุขาสั้น
เออแล้วสุดรอเนาะ
เออ
เออ สุดเดินตลาด
เขาเจ้าเห็นเสือไปรี่เบื้องเฮ้าว่าสั่น รี่ครับ
<laughs>
เดี๋ยวยุ่มยุ่มเอออยู่ขอนแก่นเนาะฉอกุ้งเผาเนาะ
เออ
อืม
เออนี่ผมออกซื้อร้านเพิ่นรถเขาไปกินเนี่ยเนาะ
อืม อ่า
ขออนุญาตเนาะค่ะเนาะ
เออขออนุญาตเพิ่นก็
บ่
เพิ่นก็ว่าเบิ่งผมว่าผมไม่ได้ให้เลขจังซี่นะ เขาจับเสียงผมได้ แล้วอัน คือเป็นจังซี่จังซี่นะเพิ่นว่า การปลอมตัวมากก็ยังเห็นอยู่เนาะหันเราได้ว่า
โอ้เอาปลอมตัวไปเสีย
แบ
โอ
นเขาเจ้าถ้าว่าโควิดเขาเจ้าจะโดดหอมผมบ่ซั่น
้
ว้าย
แล้ว
โอ้หอมแก้มหอมแก้ม
อะไร ที่หอมแก้ม
อืม
โอ
อืม
ใจห้อมอยู่ตั้งโควิดแล้วก่อน
เออ เออ เออ
เอฟซีเขาเจ้า หิวน้ำแข็งแล้วสิลมเขามาหิวกุ้งไม่ผมก็จะตกใจ
อืม เออ
วันผีเบิร์ดมาว่าจะอ้าคืออะไรสร้างแท้
<laughs> เออ
เออเขามากหลายแหมพากันมาหมดเลย
โอ้ โอ้
เออเขาจะเริ่มบอกบ้าบ้าเบิ่งผมหมดนะ
เออ
อืม
แต่ว่ารออยู่ตัวแล้วว่าสั่น
อืม
เห็นตัวจริงเป็นไหนเตีย
เออก็รออยู่ห้าสิบสี่ปีแล้วนะครับ
ฮะ
ครับผม
ห้าสิบสี่ค่ะโอ้เห็นตามเขามา
เออ
อืม
หลายอ่ะ
ปีนาก็จะเท่าอีกละห้าสิบห้าอีกละ อีกว่าเคยห้าสิบห้าจะเชื่อกันจีห้าสิบห้าละปีนา
<laughs> อืมอืม
เนาะจะว่าเท่าไปอีกที
โอ
อะไรเขาจะเห็นบ๊ายบายกันพร้อมดิปัน
้
โอ
ปัน้นั่งง่ามได้บ๊ายบายตำรวจ
เออ
เออ เขาจะนั่งเป็นแผล
เออ
เขาจะไม่เคยเห็น
ครับผม
เป็นผู้จังสี่ตัวนี้คือเมาดีแท้ว่าซั่น
อื ม
แต่ถ้าคอยบอกเลขกันเด้อ ผู้ยืนทำทำงานที่หักกระได เก้าหนึ่งศูนย์กับเก้าเจ็ดศูนย์ลองซื้อว่าเบิ้งครับ
อ่า
ก็บ่แพงครับเลขผมเดี๋ยวค่อยๆดูอย่าเฝ้าเบิ้งปั๊บโหลดไป
เออ
อืม
เพราะว่ามันสิเสียงานเพื่อนเพื่อนจ้างเขาเนาะเออ
<laughs>
พวกสาวโรงงานนะครับผมเออคนทำงานมา
อ่า อืม
แล้วมีคำเตือนจากผม
คำเตือน
เออเพราะว่าผมถือเกเพิ่นดามา
<laughs>
นะเรียกว่า
เออ
ให้ลูกน้อง เลิก ทำงานก่อนถึงดูเอาไปดูบ้านเจ้าของก็ได้เพราะว่า
เออ
ดูผู้เดียว
ไปดูผู้เดียวเอาคักๆโลด
ดูในห้องน้ำได้ปะเสีย
คักๆโลด
ดูในห้องน้ำได้ปะเสียผู้เดียว
ได้ได้ได้ครับได้เมิดครับบ่เป็นอย่าง
เออ
มันฝ่าวเด้
เออ
เปล่าเนาะ
อะไรงวดนี้ไอ เอฟ ซี ลองซื้อแล้วมานะครับผมให้ เก้าหนึ่งศูนย์กับเก้าเจ็ดศูนย์
อืมค่ะ
เออผมจะให้ เอฟ ซี ผม ไอ เอฟ ซี เป็นผู้ถือรางวัลที่หนึ่งซะผมบ่ถือก็ได้ครับผมบ่ยากเลย
อืมโอ้สาธุสาธุ
อืม
เออผมจะว่าซื้อจักบาทก็ได้ลอตเตอรี่ผมจะว่าซื้อเลยเก้าหนึ่งศูนย์กับเก้าเจ็ดศูนย์ผมยันบ่ออก
อ่า <laughs>
ผมให้ เอฟ ซี ผมซื้อเลย
เออ
เออ
ไอ เอฟ ซี ผมถือรางวัลที่หนึ่งเลยผมดีใจน้ำเหมือนนะครับ
เออ
อืม
เดี๋ยวผมมีตัวซื้อของผมผมจะซื้อของผมได้อยู่จังซี่นะ
อืม
อืม
ผมซื้อหลายๆก็ถือลอตเตอรี่ก็แล้วกัน
อืม
<laughs>
เอาเงินมาแล้วเสีย
เออ เอฟ ซี ได้รางวัลที่หนึ่งทุกคนเลยมัน
โอ้สาธุสาธุ
ค่ะ
จับล่องเบอร์ครับเก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ผมเห็นคักหลาย
อืมแดงครึ่งครึ่ง
เออ เอฟ ซี อยู่ไต้หวันเนาะที่โอนเงินมาให้ผมก่อนก็แสนหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
วันนี้ผมจัดให้เลยผมมั่นใจศูนย์กับเก้าเลยครับ
อ่า ครับผม
แต่ว่าปัจจัยศูนย์หลายเพิ่นเพิ่นลอยเอานะครับ
อ่าคือคือเห็นตัวอยู่ข้างหลังศูนย์ตัวอยู่ข้างหลังเนาะเสียเนาะ
ครับ
แต่ถ้าวิ่งวิ่งนี่สิวิ่งตัวไหนเสีย
อืม
วิ่งศูนย์เลยครับผม
วิ่งศูนย์
วิ่งศูนย์เลยครับเนาะ
มากหลาย แต่ผมเห็นตัวสุดท้ายผมอยากวิ่งว่าอยู่หลักหน่วยพร้อมหมดละ
อ่า อ่า
อืม
อืม
เออครับถ้าเพื่อเพี้ยนไปเมื่อวานนี่เนาะเขาจะว่าเห็นหัวจักกับผมนะเขาจะว่า โอ้ยฉันตามครับเฮียมาฉันถือตลอดว่าซั่น
ครับผม
เออ
อืม
ฉันเล็กวิ่งฉันวิ่งบ่ได้เราวิ่งทีละพันสองพันจังซี่นะครับ
ครับผม
อืม
ก็ดีขึ้นอย่างว่าแต่เพิ่นได้จังซี่นะครับผมดีใจน้ำเมิดทุกคนล่ะครับผมมาแพงพร้อมเรียกนะ
อืม อืม
แต่ผู้ใดแพงก็มาเอาน้ำผมนี่ผมให้ดีดีเลย
อืม
บ่เคยแพงแจ็คเทียอยากให้คนใดเมิดทุกคนอยากให้คนถือเมิดทุกคน
ครับ
อะไรทีแรกว่ากิน ตำบักหุ่งเฮิมนั่นกันครับผมเนาะ
อืม
เออ
ครับปิ้งปลาจังสินะครับ
เขาหน้าปลาแล้วพอดีเนาะ
ผมอยากกอดมันทุกคนผู้ใหญ่กอดผม
<laughs>
ให้หอมพร้อมแถมหอมให้พร้อม
<laughs>
อะไร เบิ้งคลิปนี้ก็ให้ถึงเลขทุกคนนะครับเด้อ
ครับผม
ให้ลำลำด้วยๆทุกคน เอฟ ซี ก็ได้
ครับผม
อย่าทุกข์อย่าจนอย่าเก็บอย่าไข่เนาะ
อืม ครับผม
ครับครับ
ให้เพิ่นมีแต่สิ่งดีๆเขามาในชีวิตเพิ่นไม่เป็น ช่วงนี้ช่วงเขาภาษาผมให้ถือแม่นพร้อมนะวันนี้นะครับ
อืม
เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ผมบ่เคยถึงเลขสามตัวก็ต้องถูกรางวัล
อืม ครับผม
ครับ
น่ะ
อะไร
สามตัวเข่งๆไปรถนะครับเนาะ
แมน
อืมโอ้งวดแรกเขาพรรษาแม่นบ่เสีย
อืม
งวดแรกของการเข้าพรรษา
แมน แมนครับ
เอาพี่น้องเอ้ยบาทนี่ยาวอีกละ
ฟังเบิ่ง
ให้
จวดให้แล้วจวดจาดให้แล้วบาน
อืม
อะไร พนักงานก็จะเฝ้าเบิ่งเด้อ
<laughs>
ครับเปลี่ยนแล้วเด้อ
เออ
ขอไว้แต่ก่อนเพิ่นสิว่าให้ผมอีก
เออเออ
แล้วพากันบ่ได้เฮียนจะได้บ่ได้งานแต่คนว่าซั่นว่า
เสียเสียการเสียงานเนาะ
จังซี่นะ เออละบ่ได้โทรมาว่าให้ผม
อืม
เดี๋ยวผมบอกให้เด้อครับเจ้เด้อทุกเจ้แล้วล่ะครับที่บอกผมน่ะ
อืมอืม
ละ
เอาตามนั้น
เออบอกให้ยังหน่อยก็ได้ครับ
โอ้โอ้ครับผมครับผม
ถ้าเขาจะบ่เข้าใจ
อ่ะค่ะค่ะ
เออเออ
ภาคไทยก็ได้ค่ะ
เออผมจะพูดไทยแล้วนะจ้าบัดนี้เนาะ
เออ
เออคือผมฝันว่าไปทำบุญนะครับ
ครับผม
ไปทำบุญมาไม่ใช่จบในคลิปเดียวนะครับ ไปทำบุญมาไปกับมหาเฮงไปกับแม่ครัวหวนนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวไปสกลมากลับมามาซื้อแตงโมกินนะครับ ผมกลัวแตงโมไม่สวยเขาเรียกว่าไปเก็บอยู่หลังเอ่อสวนผมก็ได้อย่างนี้
อืม เออ
อยู่สวนเขาก็ปลูกไว้นะครับ
ค่ะ
เออ
ผมเลยไปเห็นตัวเลขเก้ากับศูนย์ครับ
อืม
เก้า
เก้ากับศูนย์
ค่ะ
ชัดมากเลย
ครับผม
แต่ตัวกลางมันอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครับแต่ตัวกลางมันผมจะคิดว่าจะเป็นมันเป็นลางๆอยู่ผมคิดว่าจะเป็นเจ็ดหรือหนึ่งนี่แหละครับ
เออ
นี่แต่ผมจะให้เป็นอัลบั้มชุดพิเศษเลยนะครับ เก้าหนึ่งศูนย์กับเก้าเจ็ดศูนย์นะ
อืม
ครับ
เอ่อ เอฟ ซี ภาคใต้ เอฟ ซี แถวเอ่อภาคเหนือภาคกลางนะครับเนาะ
ครับผมที่ฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
เออที่ฟังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่อย่างนี้นะผมได้จัดให้เลย
เออ ครับผม
จัดให้เป็นอัลบั้มชุดพิเศษเลยเก้าหนึ่งศูนย์กับเก้าเจ็ดศูนย์
ครับ
ลองซื้อไว้ เอฟ ซี นะครับ
ครับ
ถ้าคุณจะวิ่งหรือจะลอยคุณต้องวิ่งศูนย์กับเก้าผมเห็นชัดเจนเลยอย่างนี้
ครับผม
ค่ะ
ต้องให้ถูกทุกคนนะวันนี้นะ
ค่ะ
อืม
แต่ผมก็จะ ให้ เอฟ ซี ได้รางวัลที่หนึ่งนะที่หนึ่งให้ถูกทุกคนอย่างนี้ ซื้อไปเลยจะไปอยู่จังหวัดไหนแต่เพราะว่ามันมั่นใจหลังวันนี้
ครับผม
เก้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์นะครับ
อืม
ค่ะ
มันก็ตัวเดียวกันเนาะเสียเนาะ
ครับ
หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยคล้ายๆกัน
ครับ
อืม
มันเป็นเออเหมือนกันเนาะเจ็ดกับศูนย์เนาะโอ้เจ็ดกับหนึ่งเนาะ
ครับ เจ็ดกับหนึ่งครับ
แล้วเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งถูกแล้วอย่างนี้นะครับ
อืม อืม อืม
เขาแล้วมาผ่าแตงโมให้กินด้วยแดงมากเลยไม่ใช่
อืม
ขาวนะมันแดงได้กินด้วยอย่างนี้ครับได้กินจริงๆนะครับสดมากเลย
อืม ครับผม
สดจากไร่ใหม่จากฟาร์มเลยเก้า
<laughs>
เจ็ดศูนย์ใช่ไหม เนาะเอาเก้าเจ็ดศูนย์เนาะ
เออเออครับผม
เป็นตัวท็อปเลยเก้าเจ็ดศูนย์กับเอาเอาเป็นตัวท็อปเก้าเจ็ดศูนย์
เออ
ตัวรองท็อปเก้าหนึ่งศูนย์ซะ
ครับผม
แต่ผมมั่นใจว่ามีศูนย์นะครับเก้ากับศูนย์ต้องมี
อืม อืม
ถ้าคุณจะลอยก็วิ่งหรือลอยอย่างนี้นะครับก็เรียกมา
อืม
เอ่อ เอฟ ซี อยู่ไต้หวันก็ลองซื้อดูผมว่าที่ผมมั่นใจกว่าทุกวันอีกแหละ
อืม
ศูนย์นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่หลักหน่วยเลยอย่างเงี้ย
ครับผม
และเก้าหนึ่งศูนย์นะครับอย่าลืมเก้าเจ็ดศูนย์ด้วย
ครับ
ย้ำให้แล้วนะ
อืม
ถ้าผมฝันอีกหรือเป็นอย่างไรล่ะเรียกท้ายสองตัวอาจจะมาอีกเนาะ
ครับผม
อืมค่อยค่อยติดตามไปอีก
ค่อยติดตามไปด้วยกันนะครับเนาะ
เออ
เดี๋ยวเสี่ยเพิ่นจะส่งข่าวเองนะครับ พี่น้องเด้อ
เออ
ตามนั้นครับ แต่ว่าสำหรับชุดนี้เน้นบน
เห็นบทเลย
เน้นบนเพิ่นว่าเพิ่นเห็นสามตัวพี่น้อง
เออผู้ใดบ่เคยถือก็ถือมีผู้ถามอีกบ่
อืมเอาครับ
เออถามมาแล้วเด้อเพราะไว้เอาแบบใด
เออ
มักตัวใดเขาไว้กับมักน้ำบอมีคน
มักมักอยู่ครับมักอยู่มักไอ้
เออ เดี๋ยวมันเล็ก
ตกกลางเด้อเสีย
แม่นบ่
ครับ
ตัวกลาง
เพราะมันบังบังไว้อย่างน้อยมันมีหนึ่งกับเจ็ด
เออ
มักตัวบัง